มันเคยจะสำเร็จแล้วมันก็ไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นกังวลนิด
มีกรรมอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่ไม่มีอะครับหนูเพิ่งไปถือศีลอันนี้ก็เพิ่งสึกมา
ใครอ่ะ
หนูแล้วก็หนูก็เพิ่งสึกมานี่ก็เพิ่งสึกมา หนูไปถือศีล
ไม่อันนี้ศึกก็ส่วนศึกเคยมีคดีอะไรติดตัวมาป่ะ
ไม่มีอะค่ะไม่มี
ไม่มีก็
ไม่มีอะไรเลย
รอด ไม่มีก็โอเค
ไม่มีแน่นอนค่ะหลวงพ่อ
พวกมีคดีมาเคลียร์คดีให้หมดอย่างเดียวเข้าใจป่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
อ่ะเธอไม่มีก็โชคดีแล้ว นับถือเทพองค์ไหน
ไม่มีเทพองค์ไหนเลยค่ะเพราะว่า จริงๆพ่อก็เป็นคนแบบแบบธรรมะธรรโมสายนี้นะคะแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนู อ๋อพ่อชอบเปิดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อ่า
ก็ไปไหนก็จะแบบแบบพูดถึงแล้วก็เอ่ยถึงอะไรอย่างนี้ตลอด
อ่าคือเขาเหมือนกับเป็นที่พึ่งทางใจของเขา
ใช่ค่ะใช่ก็เลยไม่ได้แบบ
อ่าดีแล้วแล้วตัวเธอตัวเธอ
หนูเหมือนกันค่ะหนูก็จะจะคิดถึงหลวงพ่อ
อ่า อ่าอ่าดีละ
แล้วก็เลยแบบแล้วแล้ว
คือเข้าใจไหมว่าท้าที่ถามนี่แบบว่า เทพนี่นะเขาก็มีกระตังเว้ย
แล้วหนูควรควรรับถือเทพองค์ไหนคะ
อ่าเธอก็ไปเธอก็ไป
หรือว่าเทพองค์ไหนอยู่กับหนู
เธอก็ต้องไป search ก่อนว่าเอ้ยคนนี้หน้าตาพอใกล้เคียงกันดูแล้วมันถูกใจ และเน้นรวย
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไป search ก่อนวันนี้
เออเธอไป search ก่อนคือพูดง่ายเราไปยื่นใบสมัครหรือว่าพระแม่ลักษมีเขารวยใช่ไหม
โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ว่ายื่นใบสมัคร รับหนูไว้เป็น เป็น บริวารด้วย
ได้ค่ะได้
อย่าลืมหนูนะเข้าใจป่ะ
ได้ค่ะ ได้
เขาก็จะแบบว่าเอ้ยอันนี้ แล้วก็ดูความจริงใจแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าอธิษฐานให้ท่านไปด้วย
อ๋อได้
คือมันต้องมีพูดง่ายมันก็ต้องมีส่งไว้ก่อน
อ๋อโอเค
เขาจะส่งกลับได้เข้าใจป่ะ
ได้ค่ะได้
ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปเลยโอ้ยมันมันเข้าใจป่ะ
เข้าใจค่ะ
เม็ดจ้าเม็ดจ๋าเงินทองมาเลยนะเข้าใจป่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
คือไม่ใช่เราแบบว่า เขารวยอ่ะเหมือนกับเรามีเพื่อนเป็นเศรษฐีอ่ะ
ได้ค่ะ
ใช่ป่ะ มีเพื่อนจนก็จนตายสิ เข้าใจป่ะ
ค่ะ
มีเพื่อนเศรษฐีเราก็เป็นคนดีทำดีแล้วก็เห็นความดีเราเขาอาจจะแบบอ่ะ เอาเศษเงินไปสักสิบล้าน
สาธุ
เอามีเยอะไง
<laughs>
ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันมีโอกาสไงตามนี้
ได้ค่ะ
เออไป
สาธุค่ะ